สวัสดีครับผม วันนี้เรา มีตัว 6600 นะครับมา มีโอกาสได้อัดคลิปวิดีโอให้ พี่น้องชาวรถไถได้ดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น 6600 เสื้อลายครับ 6600 เสื้อลายตัวเต็มครับคันนี้ เช็คทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนซีลปั๊มแดงอะครับ เปลี่ยนซีลปั๊มแดง เช็คเรียบร้อยทำสีเพิ่งเสร็จครับคันนี้ ครับ เช็คเรียบร้อยแล้วครับ แผ่นใบด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ใบด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ ยางเป็นของไฟสโตนครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ดูครับตัวนี้6600เสื้อลายปั๊มเหลี่ยมครับ เสื้อลายครับ เกียร์ 6600 ครับ เกียร์ 6600 ปั๊มเหลี่ยมครับ นี่ครับเกียร์ 6600 จะมี แบบน้ำมันนะครับ แบบน้ำมันไฮดรอลิก นะฮะ 6600 ตัวเต็มครับ กองจะอยู่ด้านบนพื้นเหยียบครับ นะฮะจะสตาร์ทให้ดู
คันนี้เป็นรถของคุณอภิเชษฐ์ครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ จองแล้วก็สั่งทำสีครับคันนี้
เดี๋ยวเราจะมาลองยก ใบด้านหน้าแล้วก็ยกหางให้ดูครับ หาง ลูกค้าจะใช้เป็นหางขามครับก็เลยยังไม่ได้ ต้องครับ เราเปลี่ยนซีลปั๊มแดงใหม่ครับเช็คระบบปั๊มใหม่ ดับเครื่องทิ้งไว้ได้ครับไม่ลงครับตัวนี้ ดับเครื่องทิ้งได้ทั้งวันเลย เช็คระบบปั๊มใหม่ครับ เกียร์เช็คเครื่องเช็คเรียบร้อยครับ ครับ อันนี้คือดับเครื่องทิ้งไว้แล้วนะครับ ดับเครื่องทิ้งไว้ เช็คพร้อมใช้สมบูรณ์ครับคันนี้ ท่านใดสนใจหรือจะหารถไว้ใช้ก็เข้ามาดูได้ครับที่บ้าน ก็ปรับแต่งตามใจลูกค้าได้เลยครับ ลูกค้าชอบสีแบบไหนสั่งทำได้เลยครับ ต้องการเครื่องดำเครื่องเทา สั่งได้ครับ นี่ครับ ดับเครื่องทิ้งไว้เลยครับ ตัวนี้ยางเป็นยางไฟสโตนครับ ยางแท้ครับ นี่ พอดีไม่มีคนถ่ายเป็นวิดีโอให้อะครับจะได้ขับทดลองเดินหน้าถอยหลังให้ดู ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวดูเป็นภาพนิ่งไปก่อนแล้วกันครับ นี่ครับ 6,600 ตัวเต็มครับคันนี้เล่มทะเบียน ขอบคุณมากครับผมท่านใดสนใจก็ โทรมาได้ครับผมตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านบนนะครับ ราคาไม่แรงครับทางร้าน จับต้องได้ครับ ขอบคุณมากครับผม